พุ่นกำลังพุ่นกินยาอยู่พุ่น
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ในประเทศต่างประเทศเนาะครับ สวัสดีกับพ่อกับ
ปล่อยกินมาแต่เช้าพุ่นละ
ช่องลุงอ้วนบ้านนาคือเก่าละพี่น้อง วันนี้มาเยี่ยมยามถามข่าวพี่น้องทั้งบ้านกุดแจบ เกษตรกรผู้เพิ่นเลี้ยงงัวเลี้ยงควายพี่น้อง เลี้ยงทั้งงัวทั้งควายอีหลีอันนี้หมูควายเพิ่นเนี่ยฝูงควายเพิ่น
มามามาไม่พี่ไม่เข้ากล้องเข้ากล้อง
พ่อใหญ่สอสมัยทั้งบ้านกุดแจบหมู่ซีตำบลนาหนังพ้นพิสัยหนองคายพี่น้องนี่แหละเจ้าของเพิ่น
ครับครับ
พ่อสมัยสวัสดีครับสวัสดีครับแม่แล้วเลี้ยงควาย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จักตัวเนี่ยพ่อใหญ่ไหม
โอ้ยเก้าโต
โอ้ควายเก้าตัว
พุ่นพุ่นพุ่นบักพ่อพันน้อยพุ่นบักอัน ไอ้เก้าเจริญพุ่น
เฮ้ยเก้าเจริญก็มีติ
นี่ มา8,500ได้หัน
เบิ่มเบิ่มมีบ่เนี่ย
เบิ่มเบิ่มบุมี
มีแต่เบิ่มกลางธง
กลางทง
<laughs> มีแต่เบิ่มกลางธง
พุ่นเก้าเจริญอีก3 ปีค่อยมาเบิ่ง
โอ้
บักนั่นดิ
ตัวไหนตัวเก่าเจริญบักดอนๆขาวๆคนบ่
ดอนๆดิ8,700เด้
ฮะ
มา8,000หนึ่งดิ
มีใบมีหลอดพร้อมตัว
โอ้มีใบมีหยังดอกแต่ว่ามัน
เขาว่า
เขาว่าออกมามันเขาเว่าไป <laughs>
<laughs> เขาว่าเขาก็ต้องว่าตามเขาตัวเขาซื้อน้ำเขาเจ้าเต้
ว่าตามเขา มันจะว่าตัวนะเขากับตัวเขาตัวเขากับตัวคือกัน
บ่ตัวเพิ่นละว่าเก้ากับเก้าน้ำเพิ่นรวด
เขากับเก้าตัว
อันนั้น ใส่ตัวไหนสิเปิดราคาคือตัวมีแต่ตัวงามมีใหญ่แต่กล้วย
นี่ตัวนั้นได้เมลูกอ่อนเลยคันว่า
โอ้นั่นวะ แม่ลูกอ่อนนั่นน่ะออกนามูน่ะ
อ่อนออกหนามูน่ะ
โอ้กล้วยเพิ่นมีตัวใหญ่เล็กๆดิพี่น้อง กล้วยเพิ่นกล้วยเป็นบ้านแต่ว่าเพิ่นเริ่มสายพัฒนา เริ่มพัฒนาสายพันธุ์
กำลังพัฒนาไปเรื่อยๆมีตู้ก็มี
เริ่มมี กล้วยพัฒนาเข้ามาผสม มีเก่าเจริญมีอันนั้นอันนี้แทรกซึมเข้ามาแล้ว
เรื่องพันล้านกำลังมีละ
ฮะ
อันดอกกอกแก้วมาได้ใส่กับพุ่นพ่อพันธุ์บักใหญ่ๆอยู่ทั้งพุ่น
โอ้
พ่อพันธุ์เพิ่นซื้อมาหา60,000
โอ้ไอ้ตู้ก็มีตัวเนี่ย
ตู้ก็มีเด้
นี่กล้วยตัวตู้บ้านเฮาพี่น้อง นี่ผู้ใดอยากซื้อไปอนุรักษ์ก็มาเบิ่งเอาเด้อน้ำพอยังไหมให้มันกุดแจบ หมู่ซี ตำบลหน้าหนัง คนวิสัยหนองคาย เพิ่นเลี้ยงทั้งงัวทั้งควาย อันนี้มองนี่มองอยู่นี่เป็นพื้นที่หน้าปัง ปังก็ได้ปีก็ได้เป็นบ่ไฟไหม
แม่นแม่นสองสามสองอย่างเลย
โอ้เพิ่น
ว่าหน้าปังเห็นหน้าปังหน้าปีเห็นหน้าปี
อุดมสมบูรณ์ครับ ฝากท่านกันเป็นน้ำหมดขาวอากลากเพิ่น
เบิดน้ำ
อันนี้เพิ่นเอิ้นน้ำหนองหยังนี่
น้องเท่า
โอ้แม่น้ำหนองเท่า
น้องเท่าน้องเท่า
หนองเท่ามันเป็นแม่น้ำดอก <laughs> เป็นหนอง
น้องสาธารณะ
หนองสาธารณะ
พ่อแม่เพิ่นเอิ้นมากับน้องเท่ากับน้องเท่าเมื่อกี้เป็นพื้นอะไรตะกี้
ครับ มีแต่ผือ
เป็นป้าพื้นอะไรนี่ตอนนี้เป็นมาขุดปลาเดี๋ยวเอาดินนี่ขึ้นมาถม
เอาเขาเรื่องเข้ามาเนี่ย แม่ลูกไว้ว่าไปเท่าไหร่ก็ห้องราคาผ่านคือราคาขาย
แม่ลูกวะ
ครับ
โอ้จะวางเลย
ขันขายออกปล่อยออก จะมีผู้สนใจ
ว่า
เสียเกษตรกร FC เพิ่นโทรมาอยากได้กล้วยไปเลี้ยง
แม่ลูกวะบาง30นี่ละบ่แพงดอก้
โอ ราคาหนาฟังได้พี่น้อง
เอาเบิ่ง
กล้วยแม่ลูกลูกเพิ่นน่ะผูคือแม่ล่ะ
แม่
นี่ลูกแม่ย่างดี แม่ย่างดีพี่น้องเอ้ย
ท่านได้ ติดสัตว์ดอกมันนั่นลูกยังน้อยอยู่
ลูกเพิ่นได้จักเดือนแล้ว
ลูกได้3 เดือน4 เดือน
โอ้ ลูกเพิ่นได้3 เดือน
ซุมนี้มีแต่แม่มันน่ะ
ว่าควายเพิ่น
มันเบิด
ก็รู้สึกว่า
ยัง แต่นั่นแม่ลูกอ่อน2 ตัวแล้วมันนั่นบ่ทันได้เสื่อง ขึ้นหลายเที่ยแล้วบ่ได้เสื่อง
หูเชื่องอยู่พี่น้องเอ้ย หูอยู่อันตั้งกินแตะเกามันแลนบึ้มๆหมดเด้นี่โหหน้าโหหลังแล้ว
เออ โอ้ยซุมนี้จับได้บายได้
อันนี้
คือหลายเนี่ยมันก็ปล่อยลงของเขาหมดละ
โอ้ อันยางน้ำกลนมุ้ยตัวแม่นี่เห็นบ่คือแม่ออกหน้าพุ่น
แม่มันตัวนี้ล่ะแต่ว่าลูกมันตัวน้อยกว่านี้ มันเอื้อยมันกินนมแม่ก็มันลูกมันสิหลอดไหม
เพิ่นเป็นกล้วยแม่ลูกอ่อน
แม่น
โอ้ได้หลายปานใดรายรับปีนี้เขาหน้าปัง
50,000กว่านี่ล่ะ
ว่าน่ะ
นะ
ขายเขาหน้าปัง
หาไง
มีหมอนเอื้อนเหรอติ เสียงเอื้อน
ไปไหน
โอ้น้ำทาอุดมสมบูรณ์พี่น้องเอ้ยเพิ่นได้ ของอยู่ดีครับเห็ดทั้งหน้าปีหน้าปัง สูบน้ำขึ้นมา จากดำจากบ้านก็สะดวกก็มู
หัวปีพุ่นละ
โอ้หน้าปังก็ได้เฮ็ดก้อนมู
มันอันนี้ แม่น ออกหน้าปีเอาออกแล้ว
เหมาะขนาดนี้จักไรมาพื้นที่มองเห็นหน้าปังอยู่นั่น
10 ปีเด็กก็ฮอดเทิงพุ่นละ13 14ไร่นี่ล่ะ
กล้วยเพิ่นเก่าโตพี่น้อง กันเปิดราคาก็จะเปิดแบ่งปันให้พี่น้องไปเลี้ยงอยู่ดอกว่าท่านแม่ลูก ห้องไป30นี่ราคา
มาเบิ่งเอา
ห้องพันซื้อได้ไหมพี่น้องเนี่ย
ห้องพัน
เผลอๆมากันฮอดกันต่อรองอีก
มาต่อลงมากับถึกใจกั้บ
โอ
เอาไป
<laughs>
กันดูแล
วันพญาไหมแล้วไงดอกพญาไหมเนี่ย
อืม
นี่สอสมัยทั้งบ้านกุดเจียบหมู่ซีตำบลนาหนัง โอ้
เบิ่งเอามาเบิ่งเอา
นี่คือเป็นการห้อง ราคาเปิดราคากลางธงพี่น้อง
อืม
ลูกอ้วนนำมา เก็บภาพบรรยากาศ ของเกษตรกรเนาะครับทั้งหมู่ซีตำบลนาหนังเพิ่น เปิดราคาอยู่กลางธง กล้วยแม่ลูก ขายก็ได้ขายแม่ลูกเลยแล้วท่าน แบ่งปันให้พี่น้องไปเลี้ยงลูกกับลูกแมวท่าน
ย้อนไปผู้ แม่นั่นสาวมันบ่ทันได้ออกลูกมั้งเขาก็บ่รู้ ก็ถือผ้าเบิดนั่นละ
ถือผ้าอยู่เลยนี่จักตัวทองจักตัว
สาม
พวนนะ โอ้
ก็บักเถิกมานี่มาไว้เป็นพ่อพันธุ์ว่าซั่นพอได้ ดมพอตุมาตุ
ซื้อมาหลายปานใดละพอพันบักถึก
80กว่าเองว่ะ
โอ้ อันเราค่ากล้วยสูมือพระธรรมดาแต่กันหอด80นี่
อืม
80,000นี่ 8,000เลยนี่
8,000
โอ้งวดกล้วยเถึกน้อย
กล้วยพื้นบ้านกล้วยปีนะกล้วยปีนะ80,000มันโอ้ย
<laughs>
<laughs> เขาซื้อมาได้50,000บัก
บ่
พอพันมาแต่
เดี๋ยวเขาจังไปเบิ่ง มันก็ปล่อยไว้ได้มันกินน้ำเฟี้ยงนะแม่เต้
ก็กินแล้วก็สวยสวยมากก็เอาลงทง
ลงน้ำ
เอาลงพุ่น
ว่ามันเหมาะข้างนอก
พุ่นเขาเจ้าหน้าปังก็ไปล้อม
มองนอนน้ำอยู่เนาะ
ขอล้อมเพิ่นแล้วก็เลี้ยงเที่ยงบ่ายก็ไล่เขามานี่ พอสำนั่นพอ
หมองอยู่หมองเศร้าหมองอยู่หมองกินเพิ่นสำบายคักวะสะดวกคัก พ่อยังไหมอะหมองเลี้ยงควาย งัวน่ะปล่อยทางไหนงัวบัดนี้
งัวก็ไปน้ำกัน
เอา
งัวท่านได้ออกคอก
งัวกับควายไปน้ำกันได้
ไปน้ำกัน นอนคอกเดียวกัน คอกเดียวกัน
เพิ่นเลี้ยงทั้งงัวทั้งควายใส่กันพี่น้องปล่อยไปน้ำกันแต่ว่างัวพันออกคอกอยู่
งัวมันนั่น
เดี๋ยวนี้ปล่อยตะควายมาก่อน
มันเลี้ยมแล้วมันห่อนๆมันเข้าโฮมแล้วถึง10 โมงเนี่ยเขาค่อยเอาออก
ไปพ่อยังไหมเฮา
ไปเออไปเอาบัด
ขึ้นไปตะบันว่าเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ผู้ใดอยากได้ควายก็มาเบิ่งเอาเด้อ
เอาเบิ่งเอาเด้อคุยละกุดแก็บหน้าหนังพี่ละ
พี่น้องทั้งบ้านกุดแจบพี่ละ ไม่ได้เปิดราคา ขายให้ดอกราคาผ่านไปซื้อดอก
ราคาผ่านราคาผ่าน
30หันแม่ลูก
มันแพงอ่ะ
เดี๋ยวเบอร์โทรเนี่ยสิ ขอเพิ่นไว้ ถ่ายคลิปให้ดอก สำหรับ เกษตรกรผู้เพิ่นเลี้ยงทั้งงัวทั้งควาย เห็ดทั้งหน้าปังหน้าแซงเนี่ยเตรียมสิลงหน้าปีอีกแล้วนี่ โอ้ขยันคัก
กล้า น้ำบอกกล้าแล้ว
ฮะ
สูบน้ำบอกกล้าแล้ว
ว่า ว่านกล้าสิดำหมดติด้วยนี่
กล้าตัวน่ะ
โอ้ยมาขยันแท้
มันจะดำอ่ะเนี่ย
บ้านเมืองมันบ้านเจ้าของสิดำบ่นี่ไหม
มันนั่นสิได้ก็กันน้ำ
โอ้
บริเป้า
ผลผลิตนี่
ผลผลิต
มันได้ก็กันบ่
ได้ดีกว่ากันตัว
อันหน้าข้างเคียงนี่เพิ่นว่านนี่พี่น้องนี่ของอ้ายน้องเพิ่นนี่ละเพิ่นว่านเบิดแล้ว
ขึ้นแล้วเขาขึ้นแล้ว
แต่พอพญายสอสมัยนี่เพิ่น คนขยันเพิ่นว่านกล้าไว้แล้วเพิ่นสิดำบัดนี่ ว่านะ
ผู้ใดว่างก็มาดำเด้อถึงเวลา
อันค่าแรงให้มือเขาได้เลยดำหน้า
โอ้ย 300 400พุ่นละ
โอ้วันละ400
พุ่นละ
โอ้จ้างดำหน้ามือละ400ติ
เออรัฐบาลขึ้นเขาก็ขึ้นเดี๋ยวน้ำเพิ่นตัว้
โอ เลี้ยงดูปูเสียอีกต่างหาก
เออพูดแล้ว สามคาบ เต้ากับเราสวยกับเราแรงกับเรา กับเขาพร้อม
น้ำหวานน้ำโม่เพียบ
นี่
เอาว่ากันไป
จะพูดอยากมาละมาทงนี้นะทงนี้
เก็บภาพบรรยากาศฝากพี่น้องเด้อพี่น้องเอ้ย ลุงอ้วนเดินทางมา เปิดราคาคุ้ยกลางทงของพญาไหมบ้านกุดแจบหมู่ซี ตำบลหนังพ้นพิสัยหนองคาย ว่านะคุ้ยเพิ่น ยางวืนปืนอยู่ ครับสำหรับ คลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเป็นการเปิดราคากลางทง เปิดราคาคุ้ยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจลุงอ้วนบ้านนาเด้อพี่น้อง ขอบคุณสำหรับผู้เข้ามาเบิ่งคลิปของลุงอ้วนบ้านนา สุดนี้ก็ความสุขความเจริญเป็นของพ่อแม่พี่น้องเบิดทุก ผู้ทุกคนครับผมสวัสดีครับ